สวัสดีครับผมอาจารย์นุเปลวเทียนพยากรณ์หมอดูไพ่ยิปซีครับคลิปนี้เราจะมาทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีให้กับผู้ที่เกิดราศีตุลการทำนายดวงในคลิปนี้จะครอบคลุมในช่วงระหว่างวันที่ 16 ไปจนถึงวันที่ 30 กันยายน ปีพุทธศักราช 2568 ผมอยากให้ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ได้ชมจนจบคลิปเพื่อที่ตัวท่านเองนั้นจะได้รับข้อมูลที่ถูกต้องครบถ้วนส่วนหลักในการทำนายดวงชะตาของผมก็เป็นไปตามที่ได้เล่าเรียนมาจากครูบาอาจารย์ทุกประการเพียงแต่ว่าผมได้มีการตัดบางช่วงบางตอนออกไปจากคลิปก็คือเช่นช่วงที่เกี่ยวข้องกับการสับไพ่การเลือกไพ่เพื่อให้คลิปมันสั้นและก็กระชับมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับตัวท่านจะไม่ได้เสียเวลามากนัก แต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดราศีตุลนั้นผมขออนุญาตฝากทุกท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ชาวราศีตุลครับดวงชะตาของท่านในช่วงระหว่างวันที่ 16 ไปจนถึงวันที่ 30 กันยายน ปีพุทธศักราช 2568 นั้น เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกันที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 ซึ่งเป็น center ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 นี่คือไพ่ Knight of Pentacles หรือว่าไพ่อัศวินถือเหรียญสัญลักษณ์รูปเหรียญตามศาสตร์ของไพ่ยิปซีนั้นหมายถึงเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเงินถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าชาวราศีตุลหลายๆท่านในช่วงของครึ่งหลังเดือนกันยายนนั้นมีโครงการที่จะต้องใช้เงินก้อนใหญ่นั่นเองนะครับหลายๆท่านก็หวั่นวิตกกังวลว่าจะหามาได้ไหมแม้ว่าตัวท่านเองนั้นต้องใช้เงินก้อนใหญ่ในช่วงปลายเดือนนี้ก็จะหามาจนได้ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนั่นเองนะครับเครดิตทางการเงินของผู้ที่เกิดราศีตุลนั้นค่อนข้างดีอยู่นั่นเองนะครับถ้าหากว่าบางทีบางท่านนั้นต้องการอยากจะไปกู้ยืมเงินไม่ว่าจะกับคนที่รู้จักนะครับหรือว่าทำเรื่องในการขอกู้ยืมเงินจากทางสถาบันการเงินก็จะได้รับความช่วยเหลือก็จะได้รับการอนุมัตินั่นเองนะครับท่านใดที่ลงทุนในหุ้นในทองในเหรียญในลักษณะแบบนี้ถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าเมื่อลงทุนไปแล้วจะมีโอกาสได้ผลกำไรได้เงินก้อนใหญ่กลับเข้ามาคนที่ลงทุนทำมาค้าขายถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าลงทุนไปแล้วไม่ขาดทุนนั่นเองนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าหากว่ามีไพ่ Knight of Pentacles หรือว่าไพ่อัศวินถือเหรียญในกรณีที่ผู้ที่เกิดราศีตุลนั้นวางแผนที่จะซื้อบ้านซื้อรถในช่วงนี้นะครับแล้วก็อยู่ในช่วงของการขอสินเชื่อบ้านขอสินเชื่อรถถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าจะได้รับการอนุมัตินั่นเองนะครับ ชาวราศีตุลครับดวงชะตาของคนเรามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาดังนั้นในรอบ1ปีควรที่จะมีการตรวจเช็คดวงชะตาหรือว่าการดูดวงส่วนตัวสักครั้ง2ครั้งก็ยังดีเพื่อใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตตัวผมเองนั้นเริ่มดูดวงชะตาให้กับผู้คนมาตั้งแต่ปี 2544 นับจากวันนั้นมาจนถึงวันนี้ก็ 20 กว่าปีแล้วแล้วก็ได้ดูดวงให้ผู้คนมามากมายหลากหลายพันคนแล้วนั่นเองนะครับจึงมีประสบการณ์พอสมควรกับศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีดังนั้นถ้าหากว่าตัวท่านเองสนใจต้องการอยากจะดูดวงส่วนตัวด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีกับผมอาจารย์นุให้รีบติดต่อมาทาง LINE ID ที่อยู่ด้านล่างจอตรงนี้ได้เลยนะครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งที่ 5 นี่คือไพ่ The Magician ไพ่ The Magician นี่ต้องบ่งบอกว่าผู้ที่เกิดราศีตุลนั้นเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาด เป็นคนที่มีความสามารถนะครับ หลายๆ คนนั้นอาจจะมีความสามารถพิเศษด้านใดด้านหนึ่งในลักษณะแบบนี้ แต่ว่าคนที่ได้ไพ่ใบนี้หลายๆ คนเช่นกันนะครับ ที่ไม่ได้ทำงานในสิ่งที่ตัวเองได้เรียนมา เช่น เรียนจบมาด้านหนึ่ง แต่ว่าไปทำงานอีกด้านหนึ่ง อย่างนี้เป็นต้น แต่ว่าผู้ที่เกิดราศีตุลอย่างที่ผมบอกไปว่า เป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาด เป็นคนที่มีความสามารถเรียนรู้อะไรต่างๆ ได้ค่อนข้างเร็ว แม้ว่าสิ่งที่ตัวเองไม่ถนัดก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้โดยง่ายนั่นเองนะครับไพ่ The Magician เนี่ยยังตีความหมายได้ว่า ผู้ที่เกิดราศีตุลนั้นจะมีโอกาสได้เริ่มอะไรใหม่ๆ ได้ทำอะไรใหม่ๆ เริ่มโปรเจกต์ใหม่ได้ทำอะไรใหม่ๆ อย่างนี้เป็นต้น ท่านใดที่ตกงานว่างงานอยู่นะครับ ถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าจะมีโอกาสได้งานใหม่ในช่วงของปลายเดือนกันยายนนั่นเองนะครับ ไพ่ The Magician ถ้าหากว่าตัวท่านเองดูรูปตามหน้าไพ่บนศีรษะของผู้ชายคนนี้มีเครื่องหมายเลข 8 แนวนอนก็คือเครื่องหมาย Infinity ก็หมายความว่าเป็นคนที่มีเซนส์แรงลางสังหรณ์แม่น มือด้านขวาถือกระทาปลายด้านหนึ่งของคทาชี้ขึ้นไปบนฟ้าอีกปลายด้านหนึ่งของคทาชี้ลงมาบนดิน ก็หมายความว่าผู้ที่เกิดราศีตุลนั้นเป็นตัวกลางระหว่างเบื้องบนลงมายังโลกมนุษย์นั่นเองนะครับ ฉะนั้นตัวท่านเองนี่นะฮะจะเป็นคนที่มีเซนส์แรงมากๆ ถ้ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวท่าน บางทีมันจะมาปรากฏในความฝันฝันแม่น หรือว่าอยู่ๆมันก็เกิดเซนส์เกิดความรู้สึกอะไรสักอย่างหนึ่งในตัวตนของท่าน แล้วมันก็เกิดขึ้นจริง ๆ อย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะฮะไพ่ใบนี้ ถ้าตัวท่านเองนั้นฝันเห็นตัวโล่งตัวเลขก็หมายความว่าเทพเทวดาเข้ามาให้โชคแล้วล่ะนะครับ อาจจะเป็นอานิสงส์บุญเก่าที่ตัวท่านเองนั้น ได้สั่งสมมานานในลักษณะแบบนี้ แต่เพียงแต่ว่าไพ่ใบนี้นั้น ตัวท่านเองค่อนข้างที่จะเป็นคนที่คิดมากวิตกกังวลหน่อยนะครับผม เช่นเดียวกันกับไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายเป็นไพ่บทสรุปนี่คือไพ่ The Moon ไพ่ The Moon ก็เช่นเดียวกันว่าเซนส์แรงมาก ดวงชะตาของท่านนั้นสามารถที่จะสื่อไปถึงสิ่งลึกลับ มิติลี้ลับ หรือว่าเทพเทวดาดวงวิญญาณเจ้าพ่อเจ้าแม่ในลักษณะแบบนี้ สามารถที่จะสื่อถึงได้โดยง่ายนั่นเองนะครับ บางท่านถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะได้สัมผัสกับพวกดวงวิญญาณ หรือแม้กระทั่งบางทีบางท่านนั้น จะได้ไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งที่เคารพบูชา ไปเลี้ยงเจ้าที่เจ้าทาง หรือแม้กระทั่งไปบนบานศาลกล่าวอะไรสักอย่างหนึ่ง ในลักษณะแบบนี้ก็ได้ ถ้ามีไพ่ The Moon ไพ่ The Moon นี่นะครับด้านดีนี่นะฮะก็หมายความว่างานอะไรที่มันอยู่เบื้องหลังจะดี หรือว่าบางทีบางท่านเนี่ยอยู่เบื้องหน้ามาโดยตลอด แต่ว่าในช่วงหลังๆมานี่มันไม่ค่อยดี ลองถอยฉากตัวเองปรับเปลี่ยนบ้างนะครับ มาอยู่เบื้องหลังให้คนอื่นนั้นออกหน้าแทนบ้าง ก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จได้ คนที่ทำงานอยู่เบื้องหลังทั้งหลายนะครับ ถ้ามีไพ่ The Moon นั้นจะดี เช่น คนที่อยู่ในวงการโฆษณาวงการบันเทิงต่างๆ เป็นผู้กำกับเป็นโปรดิวเซอร์ หรือว่าคนที่เขียนคำโฆษณา คนที่เป็นนักแต่งเพลงแต่งนิวนิยายนะครับ คนที่เขียนบทละครโทรทัศน์อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ถ้ามีไพ่ใบนี้ ความคิดไอเดียของท่านในช่วงนี้มันจะบรรเจิดเลิศเลอ perfect มากๆขอให้ปล่อยจิตปล่อยใจปล่อยอารมณ์ความรู้สึกไปตามอารมณ์นึกคิดของท่านแล้วงานมันจะออกมาดีมีเอกลักษณ์ไม่ซ้ำแบบใครนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้นะครับผมก็คือตำแหน่งที่ 6 นี่คือไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดิ ชาวราศีตุลท่านใดที่ทำงานรับราชการเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจถ้ามีไพ่ใบนี้จะมีโอกาสได้ปรับตำแหน่งขึ้นไปสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นนั่นเองนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเดือนนี้เดือนกันยายนเป็นเดือนสุดท้ายของปีงบประมาณนี้นะฮะเขาจะมีการโยกย้ายปรับตำแหน่งกันก็คือในช่วงนี้แหละถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะสมปรารถนานั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ยังตีความหมายได้ว่าท่านใดที่เป็นนักการเมืองที่เป็นชาวราศีตุลนี่นะครับตัวท่านเองนั้นมีโอกาสที่จะได้ตำแหน่งสำคัญสำคัญทางการเมืองหรือไม่คนที่ได้ไพ่ใบนี้ก็ยังตีความหมายได้ว่าจะได้เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับชาวต่างชาติต่างภาษาบางท่านนั้นที่ตกงานว่างงานจะได้เริ่มงานใหม่ก็อาจจะได้เริ่มงานใหม่กับบริษัทต่างชาติบริษัทของชาวต่างชาติบางทีบางท่านจะได้เดินทางไปต่างประเทศเพื่อไปทำงานที่ต่างประเทศไปศึกษาต่อหรือว่างานใดๆที่มันเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับชาวต่างชาติอย่างนี้ก็ได้นั่นเองนะครับคนที่ทำงานอยู่ในภาคเอกชนเป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเขาถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าจะได้เป็นใหญ่เป็นโตมีโอกาสที่จะปรับตำแหน่งใหม่ปรับรายได้ปรับเงินเดือนปรับสวัสดิการใหม่อย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ The Star หรือว่าไพ่แห่งความหวังนะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่2นี่นะฮะที่ผมมีการเอาแผ่นกระดาษสีขาวมาแปะเอาไว้นี่เนื่องจากว่าเป็นรูปของผู้ชายเปลือยเปล่านั่นเองผมกลัวว่าจะผิดหลักทางด้านของ YouTube เขานะฮะจะหาว่าเป็นรูปโป๊เปลือยในลักษณะแบบนี้มีโอกาสที่จะถูกปิดช่องได้นั่นเองนะครับผมก็เลยป้องกันเอาไว้ก่อน ถ้ามีไพ่ The Star นี่ตามหลักคำสอนของครูบาอาจารย์บอกว่าหมายความว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีตุลนั้นพวกเคราะห์ภัยต่างๆนั้นได้หมดไปแล้วล่ะนะครับแต่ว่าตอนนี้ดวงมันกำลังลอยๆอยู่ในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับมันรอจังหวะที่จะขึ้นอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับถ้ามีไพ่ใบนี้ก็ยังบ่งบอกว่าดวงการงานของท่านที่จะดีแล้วก็ถูกโฉลกมากๆการงานใดๆที่เกี่ยวข้องกับการรับเหมาก่อสร้างขายวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างอิฐหินปูนทรายพวกเหล็กก่อสร้างอย่างนี้เป็นต้นหรือว่างานใดๆที่เกี่ยวข้องกับการผลิตเฟอร์นิเจอร์การขายเฟอร์นิเจอร์นะครับงานที่รับออกแบบจัดตกแต่งสวนปลูกหญ้านะครับตัดแต่งกิ่งต้นไม้อะไรพวกนี้จะดีนะครับถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้หรือในกรณีที่ผู้ที่เกิดราศีตุลถ้าหากว่ามีไพ่ The Star ก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นอาจจะได้เอาช่างมาปลูกบ้านมาซ่อมบ้านมา renovate บ้านมาปรับปรุงบ้านต่อเติมบ้านหรือว่าเอาช่างมาซ่อมอะไรสักอย่างหนึ่งในบ้านของท่านก็ได้ในช่วงของปลายเดือนกันยายนนั่นเองนะครับหรือไม่บางทีบางท่านนั้นอาจจะมีการซื้อเฟอร์นิเจอร์เครื่องประดับตกแต่งเข้าบ้านหรือว่าอาจจะมีการให้คนมาตัดแต่งกิ่งต้นไม้มาปลูกหญ้านะฮะมาปรับภูมิทัศน์บริเวณบ้านใหม่อย่างนี้ก็ได้ถ้ามีไพ่ The Star นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 3 นี่คือไพ่ Eight of Swords หรือว่าไพ่หนึ่งดาบนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าปัญหาอุปสรรคค่อนข้างเยอะหน่อยสำหรับผู้ที่เกิดราศีตุลจะทำอะไรก็ตามแต่ไม่ค่อยง่ายนะฮะมันมักจะมีปัญหานั่นนู่นนี่เสมอนั่นเองขอให้ตัวท่านเองนั้นใจเย็นๆนะครับแล้วก็เข้มแข็งเอาไว้อดทนต่อสู้ถ้ามีเป้าหมายของชีวิตแล้วจงเดินต่อไปสู้ต่อไปแม้จะมีปัญหาก็ค่อยๆแก้ไปทีละเปาะทีละปัญหาและในที่สุดแล้วมันจะผ่านพ้นไปได้ดวงชะตาของท่านถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้มันเหมือนกับว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนั่นเองนะครับตัวท่านเองนั้นหวังพึ่งพาคนอื่นไม่ค่อยได้ถ้าหากว่าอยากจะได้อะไรก็ต้องสู้ต้องอดทนนะครับผมแล้วมันจะประสบความสำเร็จถึงเวลานั้นตัวท่านเองนี่นะครับบอกได้เลยนะฮะว่าจะเป็นที่ยอมรับแล้วก็มีชื่อเสียงจากผู้คนรอบข้างคนอยู่ในครอบครัวอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 4 นี่คือไพ่10ไม้เท้าไพ่10ไม้เท้านี่ก็หมายความว่าการงานของท่านนั้นมันจะไปเกี่ยวข้องกับคนจำนวนมากๆเช่นคนที่เป็นครูบาอาจารย์คนที่เป็นพ่อค้าแม่ขายก็มีโอกาสที่จะได้เจอลูกค้ามากหน้าหลายตาหลายเพศหลายวัยการค้าการขายมันจะดีขึ้นคนที่ทำงานอยู่ Head Office คนทำงานเยอะๆหรือว่าต้องร่วมกับคนเยอะๆอย่างนี้เป็นต้นคนทำงานที่อยู่ในสายการผลิตทำงานอยู่ในโรงงานต้องมีคนจำนวนมากๆอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับงานค่อนข้างหนักเหนื่อยนะฮะสำหรับผู้ที่เกิดราศีตุลในช่วงนี้ขอให้ตัวท่านเองนั้นจงอดทนแล้วก็เข้มแข็งเอาไว้ในที่สุดแล้วมันจะผ่านพ้นไปได้อย่างแน่นอนนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 7 นี่คือไพ่9ถ้วยไพ่9ถ้วยนั้นธุรกิจการงานที่จะดีอีกด้านหนึ่งสำหรับผู้ที่เกิดราศีตุลก็คือว่าการงานใดๆที่เกี่ยวข้องกับของกินเช่นเปิดพวกร้านก๋วยเตี๋ยวร้านอาหารตามสั่งอะไรประมาณนี้รวมไปถึงบางท่านนั้นอาจจะมีการเปิดร้านโชห่งโชห่วยขายเครื่องอุปโภคบริโภคของใช้ส่วนตัวนะครับของใช้ภายในบ้านอะไรประมาณนี้จะดีนะฮะถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 8 นี่คือไพ่สี่ดาบไพ่สี่ดาบนั้นสำหรับบางคนที่ได้ไพ่ใบนี้คือตกงานว่างงานเช่นเดียวกันกับไพ่ The Star นะครับคือมันว่างๆในลักษณะแบบนี้คือตกงานว่างงานแต่ขอให้ตัวท่านเองนั้นรีบออกไปหางานเพราะว่าตัวท่านเองนั้นมีไพ่ The Magician แล้วก็มีไพ่ The Emperor มีโอกาสที่จะได้งานใหม่มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นใหม่ในลักษณะแบบนี้อาจจะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติต่างภาษาแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าเป็นด้านดีของไพ่สี่ดาบเนี่ยงานอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับเหล็กโลหะเช่นอุปกรณ์ก่อสร้างพวกเหล็กก่อสร้างพวกนี้จะดีนะครับหรือไม่ก็คือพวกเครื่องจักรกลทำงานที่เกี่ยวข้องกับการซ่อมเครื่องยนต์ขายอะไหล่รถยนต์รถจักรยานยนต์ขายรถยนต์มือ2มือ1อะไรประมาณนี้ดีหมดเลยนะครับรวมไปถึงพวกเครื่องจักรกลทั้งหลายจักรกลทางการเกษตรก็ได้ถ้าหากว่ามีไพ่สี่ดาบแล้วจะดีนั่นเองนะครับ คราวนี้ที่เราไปคุยกันถึงดวงที่เกี่ยวข้องกับการเงินของผู้ที่เกิดราศีตุลกันบ้างว่า ดวงการเงินของท่านในช่วงระหว่างวันที่ 16 ไปจนถึงวันที่ 30 กันยายนนั้น จะเป็นอย่างไรบ้างครับ อย่างที่ผมบอกว่าไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 นี่คือไพ่ Knight of Pentacles หรือว่าไพ่อัศวินถือเหรียญ ถ้ามีไพ่ใบนี้ตัวท่านเองนั้นต้องการอยากจะขอหยิบยืมเงิน หรือว่าไปกู้ยืมเงินจากทางสถาบันการเงิน ก็จะได้รับการอนุมัตินั่นเองนะครับ ท่านใดที่อยู่ในระหว่างการขอสินเชื่อรถขอสินเชื่อบ้าน ถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าจะได้รับการอนุมัติเช่นกัน จะได้บ้านจะได้รถอย่างแน่นอน ท่านใดที่เอาเงินไปลงทุนในหุ้นในทองในเหรียญลงทุนทำมาค้าขายจะได้ผลกำไรนั่นเองนะครับ แม้ว่าตัวท่านเองนั้นมีโครงการที่จะใช้เงินก้อนใหญ่ในช่วงของปลายเดือนกันยายนนี้ ก็จะหามาจนได้มีช่องทางได้มาอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 9 นี่คือไพ่5เหรียญไพ่5เหรียญนั้นการเงินไม่ค่อยดี ก็หมายความว่าหาเงินมาได้นะครับ ก็มีโอกาสที่จะต้องเสียต้องจ่าย เก็บเงินไม่ค่อยอยู่นั่นเองนะครับ เช่นบางทีบางท่านนั้น ไปซื้อบ้านใหม่ก็ต้องจ่ายเงินดงเงินดาว ตกแต่งบ้านในลักษณะแบบนี้ หรือว่าเอาช่างมาซ่อมบ้านมารีโนเวทบ้าน ก็หมายความว่ามันต้องเสียเงินจ่ายเงินนั่นเองนะครับ จะเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ซะหน่อยนะฮะผู้ที่เกิดราศีตุลในช่วงนี้ครับ คราวนี้ที่เราไปคุยกันถึงดวงที่เกี่ยวข้องกับความรักของผู้ที่เกิดราศีตุลกันบ้างนะครับว่า ดวงความรักของท่านในช่วงระหว่างวันที่ 16 ไปจนถึงวันที่ 30 กันยายนนั้น จะเป็นอย่างไรบ้างครับ ตัวท่านเองมีไพ่ใบนี้ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้นะครับก็คือตำแหน่งที่ 6 ไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดิคนรักคู่รักของผู้ที่เป็นโสดสำหรับชาวราศีตุลที่จะเข้ามา ถ้าเป็นคนไทยก็หมายความว่าอาจจะเป็นคนที่มียศมีตำแหน่งมีชื่อเสียงคนกว้างขวางมากบารมีอย่างนี้ก็ได้ หรือไม่นะครับผมก็มีความเป็นไปได้ว่าจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษา หรือไม่อาจจะเป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่าอายุมากกว่าอย่างนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่เก้าถ้วยนี้นะฮะความหมายหลายอย่างเหมือนกันนะครับไพ่เก้าถ้วยนั้นบางทีบางท่านนั้น จะมีปัญหารักซ้อนรักแทรก ถ้ามันไม่เกิดขึ้นกับตัวท่านก็หมายความว่าเกิดขึ้นกับคนรักคู่รักของท่านก็ได้ ในกรณีที่ท่านใดที่เป็นโสดเป็นม่ายนะครับสำหรับคนที่ได้ไพ่ใบนี้ ก็มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นความรักใหม่อีกครั้ง กับคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่า มีอายุมากกว่า อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายคนที่ผ่านการมีคู่มีครอบครัวมาแล้ว อย่างนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่เดอะมูนที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายเป็นไพ่บทสรุป ถ้าเป็นเรื่องของความรักก็หมายความว่าคนรักคู่รักชาวราศีตุลนั้น ในช่วงนี้ค่อนข้างที่จะห่างเหินกันหน่อย ในช่วงนี้ค่อนข้างที่จะอึมครึมตึงเครียดยังไงบอกไม่ถูกเหมือนกัน คือมีเรื่องไม่ค่อยเข้าใจกัน หรือว่ามีความเห็นต่างกัน ก็เลยคุยกันแล้วไม่ถูกคอไม่ถูกใจ มีโอกาสที่จะทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อย อย่างนี้เป็นต้น แต่ว่าไม่ถึงขนาดมีการเลิกราหย่าร้างกันหรอกนะครับ เพียงแต่ว่ามันจะเกิดอาการอึมครึมในครอบครัวนั่นเองนะครับ และนี่คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีตุลเป็นดวงชะตาในช่วงระหว่างวันที่ 16 ไปจนถึงวันที่ 30 กันยายน ปีพุทธศักราช 2568 นั่นเองครับ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอฝากรบกวนผู้ที่เกิดราศีตุลทุกท่านด้วยนะครับเมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้วขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วยจะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผมก็ยินดีมากๆเลยนะครับและตัวผมเองก็จะได้นำเอาคำติชมของท่านนี่แหละไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ